อนี่ไงไปทางนี้เดนนีไ่ไปกลับรถตรงนี้ไงลูกไปตรงนี้ไปหมุนหมุนตรงนี้ไปเลี้ยวตรงนี้ไม่เออค่ะอ่ะดเนดเนนี่ผ่าอย่างงั้นเดนนล่ถอยหลังขับยังไงถอยหลังยังไงอ่ะอ่ะดเดนนล่นหมุนกลับ อ,อ่ะพี่ดีถอยอ่ะพี่ดีถอยรถกับหลังอ่ะอะโอ้โห <laughs> อ่าโอเค <laughs> มีไปทางไหนคะบอกพี่ดีจะไปทางไหนคะเดมีไปทางไหนคะบอกพี่ดีด้วยไ,ไปทางนั้น,น,นอ่าโอเคพี่ดีแล่นพาน้องไปหน่อย <c oughs> นี่อะไรนะตัวไดโน้องสาวหรอคะ แลตัวนี้คือชื่อว่าอะไรเนี่ยตัวเนี้ยไทเซร์ท็อป,อปโอ้ใช่ใช่เหรอคะเดมี่ชอบไหมอะคะลูกอันนี้อะไรล่ะอันนี้ไดโนเสาร์ใช่แล้วเดมี่โอ้เดมี่ชอบไหมอชอบขี่มันสนุกไหมคะเอาไปวนลุ้นลองนี้แล้วเหรอจะเล่นบ้านนี้เหรอคะ อะพี่ดีเล่นอุ้มน้องลงได้หรือเปล่าโอหเก่งจังไดนเสเสามาไดนเสาร์จะเข้าได้หรอคะไดนเสาร์ตัวใหญ่นะใหญ่มากเลยนะพี่ดีน้องจะเอาไดนเสาร์เข้าบ้านเอาไดนเสาร์เข้าบ้านยังไงครับอ้าวทำยังไงอะเดมี่ไปช่วยพี่ดีแล้ว ได้ไหวไหมไหวไหมอ่าอ่เดี๋ยวอ่าขับขึ้นเลยใช่ไหมทำไงดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหีโโ่ช่วยอ่ะทำยังไงอะดิเล่น <laughs> มันติดใช่ไหมตีเหรอมันขึ้นไม่ได้ต้องตีมันใช่ไหมะระวังรถระวังลบระวังลบระวัง,วงขึ้นได้ไหมขึ้นยังไงล่ะ ขึ้นได้ไหมเดมี่ขึ้นได้ไหมคะขึ้นได้ไหมคะถอดเท้าให้มี่ถอดเท้าให้มี่น่อยให้มี่มามี่ถอดรองเท้าให้มามี่เดมี่หน่อยค่ะต้องมีค่าด้วยนะลูกถอดรองเท้าให้เดมี่หน่อยได้ไหมครับโอเคอดีแลนถอดรองเท้าให้เดมี่หน่อยได้ไหมครับ Can you take y o r shoes off for her? อ่ะเราถอดอยังไงเดม่ถอดเองได้ไหมคะถอดได้ยังคะเด่นเก่งจังเลยเดมินั่งลงแล้วถอดสิคะลูกเดมิดดนอนเสาชน,น,นพี่ดีช่วยน้องถอดหน่อยสิลูกเก่งมากเก่งโอโ้โ,อโหเก่งมากเลยลูก